ACE System Solution ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน วันนี้ครับ CRV Gen 6 นะครับผมนี่ตื่นเต้นที่จะพาทุกคนมาดูเจ้า
อ๋อเย่
CRV คันนี้มากเลยนะครับ คืออะไร
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 2ที่ได้รับการเปิดตัวนี้นะ
คือที่ โอเค ใช่ไหมที่แรกอเมริกาป่ะเออแล้วไทยนะ
หลังจากอเมริกาไม่น่าเชื่อ
ใช่
ประเทศไทยเป็นประเทศที่สำคัญสำหรับ Honda มากๆนะ
ใช่ ใช่แล้วใน segment crossover เอ้ยแบบ
เราต้องภูมิใจ
SUV แล้วกันนะ Honda ปล่อยไม่ได้นะครับผมสำหรับเจ้า CRV Gen 6 นะครับผมก็กำลังจะบอกว่าทำตลาดสองเครื่องยนต์ 2 ระบบขับเคลื่อนนะครับผมมีระบบไฮบริดกับระบบเทอร์โบ
Yes sir
เครื่องยนต์เทอร์โบ
Yes sir
เครื่องยนต์เทอร์โบ 190 แรงม้า
190 แรงม้า แล้วก็ในตัวไฮบริด
ในไฮบริด 207 รวม
207 แรงม้ารวม
เพราะฉะนั้นแล้วในตัวขับ 2 ล้อหน้าเนี่ยประหยัด 14 โลลิตรกลางๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวขับ 4 เนี่ยก็จะแบบประหยัดแบบน้อยลงแบบหนึ่ง
หายไปโลลิตรหนึ่ง
หายไปโลลิตรหนึ่งก็ประมาณ 13 กลางนะครับผม
เพราะว่า Honda บอกว่าเขาเป็น full time all wheel drive
เอออันเนี้ยก็คือในทั้งตัวที่มีตัวระบบขับ 4 ทั้งตัวไฮบริดและตัวเทอร์โบเนี่ย
อืม
ระบบขับ 4 มีงานเขาบอกมีการเปลี่ยนแปลง แต่คือเมื่อก่อนอ่ะกำลังจะบอกว่ามันเป็นแบบ
ใช่
part time all wheel drive ไงดีว่ามันคุยยากมากเลยอะ
เอางี้ ใน CRV Gen ที่เราเคยรีวิวไปอ่ะแก้ระบบขับสี่มาแล้ว แล้วไอ้ gen ก่อนหน้านั้นไอ้ปี 2010 ต้นๆอ่ะไอ้ gen นั้นอ่ะ มัน base ขับหน้าเลย
อืม
ก็คือจนกว่าล้อหน้าจะสลิปอ่ะมันค่อยส่งแรงไปล้อหลัง
ใช่อืม
แล้วก็ไอ้ตัว minor change อ่ะที่ Honda เคลมว่าเป็น minor change อ่ะเอ้ย Honda เคลมเป็น model change แต่เรามองว่าเป็น minor change เนาะ
อืม
เออไอตัวนั้นแก้เรื่องระบบขับสี่แล้ว มันส่งแรงไปล้อหลัง มันน่าจะส่งล้อหน้าประมาณ 70 แล้วก็ล้อหลังประมาณ 30 หรือ 80 20 อะไรประมาณนี้ตลอด
ก็ต้องเหลือ 30อ่ะ
อันนี้คือความรู้สึกนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ใน gen เนี้ย Honda เขาเคลมว่ามันจะส่งแรงประมาณ 4852 เราก็ไม่รู้ว่าทำไมว่าต้อง
อืม อืม
2%นั้นมาจากไหนหรืออะไรไงแล้วก็
อืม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 
ประมาณนี้ก็คือ 52 หลัง 48 หน้า
แต่ว่าไอแรงบิดหลังจะมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้ แต่ว่าเขา base แน่นอนว่าอย่างน้อยอ่ะรถได้แรงรับแรงบิดหลังจากล้อหน้าเสีย traction อ่ะอันนี้ชัวร์แน่
อันนี้ 100%
แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่ามันอยู่ที่การควบคุมคันเร่งด้วยว่าล้อหลังจะได้แรงเท่าไหร่ ทีเนี้ยมันแล้วแต่คอมแล้วว่า Honda จูนอันนี้ต้องลองขับ
ใช่ อันนี้ต้องลองขับ
ไม่รู้ว่า all wheel all แบบมัน
ไม่รู้ว่าจะเป็น
เขาเขียนว่า real time อ่ะแต่ว่ามันคำศัพท์มันเริ่มแบบ
ใช่
ยากแล้วไงเดี๋ยวนี้ไงเออเขาเรียกว่า
ใช่ เขา real time ซึ่งมันคือ part time หรือมันคือ full time
มาดู look กันบ้างดีกว่า มาดู look กันเดี๋ยวตอนนั้นรอขับ
อะไรนะรู้แค่ ดูห้องเครื่องก่อนไหม
อ่ะดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ห้องเครื่อง 1.5
เทอร์โบ
เทอร์โบก็คือ
190 แรงม้า
ตอนนี้ 1.5 ของ Honda เนี่ยกลายเป็นเครื่องสหกรณ์ไปแล้วนะครับผม Accord
เอ้ย L15 ใช่ไหม
เออ Accord นะครับผม Civic นะครับผม CRV นะครับผมอาจจะมีการเขาเรียกปรับตัวเทอร์โบใบพัดเทอร์โบ
ใน gen นี้ปรับใบพัดเทอร์โบถึงได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาจากตัว
อืม
Accord แล้วก็ตัว Civic มีการปรับใบพัดเทอร์โบแล้วก็มีปรับการปรับตำแหน่งที่ไอเสียเข้ามาในเทอร์โบให้มันเข้าเฉียง
อืม อืม อืม
เพื่อให้มันปั่นพัดลมแรงใบพัดเทอร์โบแรงขึ้น
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะกำลังจะบอกว่าแสดงว่า
ก็เป็นไอเดียที่ดี
Civic Accord แล้วก็ CRV เป็นเครื่องบล็อกเดียวกัน
บล็อกเดียวกัน
อาจจะมีการทำ internal หรือว่าทำ supporting component ของตัวขับเล็กๆ
ใช่ที่แบบเล็กๆน้อยๆ
น้อยๆ เป็นการจูนแตกต่างกันไป 190 แรงม้านะครับผม
เครื่องวางต่ำนะ
อะไรนะ
เครื่องวางต่ำนะเอาศูนย์ถ่วงล้อที่ต่ำ
อืม นี่มัน TNGA style หรือเปล่าเครื่องวางเริ่มวางต่ำกันแล้วนะครับ
เอ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคมันดูโฉมไหมดูโฉมไหมอยากดูโฉมไหมดูโฉมดูโฉม
แปะไปดูหน้าตาเนี่ยลองมือ
อันนี้คือข้างหน้าของตัวเบนซินเทอร์โบโอเค
เบนซินเทอร์โบใช่เอางี้
ก็คือเอาอะว่ารู้สึกไงครับ
อันนี้คือภาษาดีไซน์รถยุโรปดีไซน์มันยุโรปมากแล้วแบบรวมถึงแบบข้างหลังคือกลิ่นอ่ะมันยุโรปไปเลยมันแบบไอซีวิกก็ยุโรปไปเลยคือกลิ่น Honda ดีไซน์สมัยเนี้ยเมื่อ We European now สวย
สวย
นั่นน่ะดี
สวยเลยอ่ะ
แล้วดู grille หน้าดิหนาเป็นบัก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 เหมือนในเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่อ่ะ
เอ อกูชอบกันชนหน้าที่มันมีไอเนี้ยไอแง่งมันไต่ขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็แบบมีปัดตรงเนี้ยคือยุโรปเลยเว้ยเออใช่กูเห็นความยุโรปของมันเลยเว้ยแต่ว่าก็เลยแบบกูเป็นคนชอบรถดีไซน์ที่ไม่เลอะอยู่แล้วด้วยไงเออถ้าถามส่วนตัวนะ
ตรงนี้ใช่ไหม อืม อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
เออก็เลยผมว่าจะชอบรถแนวนี้มากไฟหน้า
ไฟหน้าก็สวยไม่มีอะไร
สวยใหญ่สวย
ออปชั่นครบเปิดปิด auto auto leveling ด้วยแล้วถ้าแบกของน้ำหนักไฟมันเชิดเงี้ยมันจะปรับลงให้เองในตัวยกเว้นตัวเริ่มต้นแล้วก็มีในตัวไฮบริดท็อปเนี่ยจะได้ตัวไอ้ไฟสูงต่ำที่หลบรถคันอื่นด้วย
อืม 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 แต่ราคาคันนี้เริ่มดี 1.4 ล้าน
ล้านสี่ประมาณแล้วก็ตัวท็อปล้านเจ็ดนิดๆในตัว
7 เป็นไฮบริดด้วยต้องเป็นไฮบริดถึงจะเข้าเป็นตัวเทคโนโลยี
เทอร์โบท็อปรู้สึกล้านหกใช่ไหม
เทอร์โบท็อป164ตัว7ที่นั่ง
164 โอเค
ออกไปได้
อืม
ตัวเทอร์โบท็อป 1.6 กลางๆนะครับผม
โอเค
1.4 1.5 1.6 ไล่ขึ้นมา
ก็ sensing ครบทุกอย่าง
เรื่อยๆ sensing ครบตั้งแต่เริ่มต้นเป็นการตลาดสูตร
ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนี่เป็น policy ใหม่
Honda สูตรนโยบาย Honda อยู่แล้วไปปรับ option เล็กน้อยไปดูด้านข้างกัน
เออนโยบายใหม่ของ Honda ไปดูด้านข้างไหม ด้านข้างก็
ข้างๆที่ได้เปรียบทุกอย่างเลยคือกระจกแม่งใหญ่สัตว์กูบอกกระจกใหญ่มาก
ใช่
แต่ไม่รู้ Honda ยังเป็นอะไรกับ Lane Watch อยู่นะเขาบอกว่านี่สำหรับแฟนๆนะครับผมที่ถามผมเรื่อง
เฮ้ย
Lane Watch เนี่ยคือ Honda เขาบอกว่าที่อเมริกาได้ blind spot เพราะว่ามอไซค์เขาไม่เยอะแต่ว่าเขาบอกว่า engineer ทางวิศวกรของ Honda บอกว่าที่ไทยยังใช้ Lane Watch อยู่เนี่ยเพราะว่ามันเห็นมอไซค์ค่อนข้างชัด
ก็ไม่เถียงแต่เอาจริงรู้ป่ะ อันนี้ประสบการณ์ใช้ส่วนตัวเลยนะ ไอ้ blind spot อะแม่งมีประโยชน์ตอนกลางคืน เพราะว่าแม่งไม่ได้ใช้กล้อง
กล้องมัน
แล้วมอไซค์บางทีอะแม่งไม่ได้เปิดไฟขับมาอ่ะแล้วไฟถนนบ้านเราอะบางทีแม่งก็ติดบางทีแม่งก็ไม่ติด แล้วไอ้ blind spot อะมันเห็น เพราะว่ามันเป็นเรดาร์จับเจอมอไซค์เฮ้ยมันก็ร้องเตือนปี๊ดปี๊ดอ่ะโอเคโอ้ยไฟแม่งผ่านไปแม่งไม่เปิดไฟขับ
งั้นผมขอเรียกดีเบตตอนนี้เลยนะครับผม Blind Spot versus Lane Watch นะครับคุยกับเราได้ข้างล่างนะ ครับ
blind spot ดีกว่า
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด นะครับผม
blind spot ดีกว่าอ่ะมาคอมเมนต์เยอะๆเว้ยฮอนด้ามันอ่านคอมเมนต์เว้ย
โอเค Side profile bro
มา side profile ก็ Volvo
Volvo
Volvo แหละ
Volvo for life
กระจกใหญ่
กระจกใหญ่ดี
ดีชอบ
ดี
ชอบกับประตู
ประตูมันเปิดได้เท่ารุ่นเดิมมารุ่นเดิมแม่ง 90 โอ้โห
ดี กว้างมากโอ้โหนี่นะฮะ ของดีต้องอย่างนี้นะไงอันนี้ปรับเบาะไอ้นี่เอนสุดอยู่ใช่ไหมใช่ไหมนี่กระจกออโต้โอ้โห
เอ้ย ลงไม่สุดว่ะ
ไม่แต่ก็ดูความมันกว้างของกระจกดิ
ใช่ใช่แต่ลงไม่สุดแต่โอเคเข้าใจ
แต่คือเอาความสูงออกไปเป็นความกว้างแทนละอะ
ข้างหลัง
โอเคไหม
ก็โอเค
ดูดีเลยอะดูดีเลยอะ
นะแต่รู้ สึกน่องจะตกเบาะตรงนี้มันมีร่องเนี้ย
อ๋อไอ้รถเขากว้างขึ้น
น่องรู้สึกจะตกอ่ะ
0.4 inches นิ้ว
ยาวขึ้นเท่าไหร่
แล้วก็ยาวขึ้นอีกประมาณ 2.7 นิ้ว
มีแอร์หลังมี USB หลังอะไรก็ว่าไปนะ
แต่เขาขยับเสา A มาข้างหลังนะ แต่กระจกใช้ได้ ดูความกว้างอีกทีนะฮะ
สันรู้มาเริ่มนะครับ
ซันรูฟเริ่ม
ไอข้างหลังเนี่ย คือเอาจริงๆนะ CRV 7 ที่นั่งอ่ะรู้สึกเป็นการแบบฝืนยัดอยู่ตั้งนานตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว มันไม่ใช่เหมือน
ไม่คือ
CX-8 ที่แบบ
เอาพูดตรงๆนะ
real
บางคนเขาซื้ออะเขาจะมีเหมือนกับตัว checklist อะ
อืม ต้อง7 ที่นั่งต้องขับ4ต้อง
เครื่อง ต้องแรงต้องเทอร์โบต้องประหยัดน้ำมันด้วยอะไรก็ว่ากันไป
อะไรก็ว่าไปใช่ไหม แต่เรื่องการใช้งานไม่รู้สึกว่ามัน real แบบ real 7อ่ะเออ
ใช่ อันนี้มันสำหรับเด็ก
ถ้าจะเอา real 7แล้วเอา SUV อ่ะ CX-8 เออแต่อันนี้คือเหมือนแบบก็เลยแบบว่าอ่ะไปดูข้างหลังกันไหมดูข้างหลังไหม
ไป
โอเค
Oh my god look at this อ่ะคือถ้าเอาตรงนี้ออกไปอะ
อือฮึ
City เลย
อือฮึ
เห็นนะ
อืมอืม
เออ แต่พอมีมาตรงนี้ปุ๊บ โอเคดู Volvo เลย
วอลโว่เลย <laughs> XC60 อ่ะ
<laughs> Yeah baby
แบบกูยังไงกูก็ดูว่า มันเป็น XC60
yeah baby นี่ท่อคู่ด้วยเนี่ย
เออ
เฮ้ย มีบังขโมยมินิด้วยอ่ะ น่ารัก
อืมไม่มันเป็นพื้นเปล่า เป็นพื้นของเบาะนี่เปล่านี่นี่นี่
อ้าวเหรอ ฮึบไป
อ๋อโอ้ย it's a bit weird bro
เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่ยัดตัว 7 ที่นั่งมาในทุกรุ่น ไม่แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ได้เอา
ว่า
7 ที่นั่งมาใน
เออ
ทุกรุ่นหรือแบบอย่างงี้ก็คือ
ใช่ใช่ ไม่บีบอ่ะ
ไม่บังคับละเออตอนแรกแบบเอ้ยสงสัยนะว่าแบบเออแบบเอ้ยทำไมไม่เอา 7ที่มั่ง
อืม เจ็ดที่นั่งถึงไม่มีในตัวไฮบริดไง
ใช่ดีละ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 
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อรถเบนซินอ่ะเอาง่ายว่าอยู่ในเชิงของไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาจะสบายใจกับรถเครื่องมากกว่าให้เดานะถ้าเดานะ
อืม อืม อ่าอืม
เออพอรถมอเตอร์กลัวขึ้นเขาคนพะวงเรื่องขึ้นเขาเยอะรถมอเตอร์
อืมเอ้ยคันนี้รู้สึกล้ออะไหล่แท้ด้วยนะแต่ไม่รู้เก็บข้างล่างเปล่า
นี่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 
เอ้ยนี่
อืม
เดี๋ยวนี้หาดูกันไม่ได้แล้วนะฮะล้ออะไหล่แท้เนี่ยไม่ใช่แบบ
อืม
spare นะ
อืม
แบบไซส์เดียวกันกับไอ้นี่เลย
อืม12 โวลต์ข้างหลังนะครับ
สองข้างหลัง
อืมก็
มีแอร์หลังด้วยนะ แถวสามอ่ะ
ใช่ แอร์หลังเหรอ
เออมีแอร์หลังแถวสามด้วยเออก็นั่นแหละสำหรับใครที่อยากได้
มีแอร์หลังแถวสาม กูว่าสวยกูชอบ
สวยสวยสวย
แต่ล้อคันนั้นสวยจริง
กูบอกแล้วกูบอกตั้งแต่ในรูปแล้วเฮ้ยไปดูลายไม้ก่อน
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู พาไปดูลายไม้
นี่นะฮะ การ์ด key
อืม
รู้สึกแต่รู้สึกการ์ด key จะมาแค่ตัวไฮบริดนะ อันนี้ไม่แน่ใจขอเดี๋ยวขอไปเช็คแล้วเดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้
อืม
แต่ไม่เป็นไร นี่เมื่อกี้เห็นตอน present อะเหี้ยลายไม้โคตรสวย
ใช่แต่ฮาร์ดเป็นคนเบรบิวบอกว่าเฮ้ยดูของจริงก่อนเผื่อมันไม่แบบเหมือนรูปแม่งจัดฉากจัดแสง
อ๋อจัดฉากสวยฮะแบบ
จัดฉากจัดแสงอะไรอย่างงี้แต่มาดูตัวจริงคือแบบพรีเมียมจริง
ของเออพรีเมียม
มันไอ้ฮิตลายไม้ Gen 5แบบปลอมเก๊เลยอ่ะนึกออกปะ
<laughs> เออ โอ้ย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 
ช็อตแจ้งเกิดกูนะเว้ย โยกคอนกลางเนี่ยช็อตแจ้ง
โอ้ยยกเบาๆยกเบาๆเดี๋ยวลูกเขาไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่นะก็ไม่แย่มากอะนี่ชอบที่แบบว่าพื้นที่จัดสรรตรงกลางมันไม่ใหญ่ดี
คืออย่างนี้บิวอะคิดว่าตอนแรกเขาจะเอายกซีวิกมาทั้งยวงเลย แบบไอ้พวกรถเยอรมัน
อันนี้จัดใหม่
อันนี้เขาจัดใหม่ให้แบบยังมีพื้นที่การใช้งานแบบรถ CRV อยู่ เพราะว่า CRV ที่เก็บของมันเยอะ
ไม่แต่ Dash คือ Civic เลยเว้ย
อ่าใช่ตรงเนี้ย Civic
ไปทวนรีวิว Civic ได้เลย
เอ้ยตรงนี้ไม่ Civic
ไม่ก็อันนี้ไม่ Civic แค่
อ๋อ yeah boy
มีตกแต่งยังมีใครกลัวรู้อยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า
อ๋อเออ
กำลังจะบอกว่า Honda แม่งดีอย่างนะ
อืม
ปุ่มคลิกทุกอย่างนะปุ่มแม่งคลิกทุกอย่างเห็นป่ะ
ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยแอร์มีบิดมีปุ่ม
yeah
volume ปุ่ม
yeah yeah
อันนี้คิดมาดีเว้ยข้างในเนี่ย
เขาตั้งใจทำเว้ย
เออต้องคิดมาดีเว้ยเพราะว่าแม่งต้องใส่ในทุกคันไงเดี๋ยว Accord ใหม่ก็มา
ใช่
เดี๋ยว CRV ใหม่ก็มากันแล้ว City Civic เป็นตัวนำร่อง interior ชุดนี้เลยเว้ยก็เลยคิดว่าแบบเหลือลองขับ
Panoramic sunroof ใช้ได้
เหลือลองขับที่เก็บแว่น
นี่กระจกบานใหญ่
เปิด roof ได้
ทุกอย่างแบบครบครัน
เหี้ย
อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละ
น่าสนใจมากเลย
อันเนี้ยแหละรถครอบครัว
ถ้าไม่ติดว่า CX 60มันก็ incoming เหมือนกันนะ สนุกเหมือนกันนะเออสดใสอะดูรู้สึกแบบชื่นใจอะ
สนุกนะ segment เขารู้สึกตัวอเมริกามี Active Noise Cancelling ด้วย ไม่รู้ gen ในไทยมีเปล่า
เอ้ยเก็บเสียง Honda ไม่หวังเลย
เฮ้ย ก็ถึงต้องมีไอ้นี่มาช่วยไอ้ ANC อ่ะ
เก็บเสียง
ขออนุญาตปิดกระจกนะ เบาะ memory ด้วยนะ
Memory จำอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวลองเลยพวงมาลัย manual อ่ะมัน
อ๋องั้นไม่จำพวงมาลัยงั้นจบแล้ว
พวงมาลัยอ่ะ
จำหูให้จำหูข้างวะ
อ่ะเดี๋ยวลองปรับกันอ่ะเดี๋ยวกูปรับมั่วแล้วไม่เหมือนจะไม่จำหัวเนี่ย ใช่ไหม
อืม
ไม่น่าจำหู
โอเคจำแค่เบาะเนาะ
จำแค่เบาะ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น
manual
manual แต่ trinket อะไรข้างในดูแบบ
ก็
ครบนะ
ครบครบครัน ครบครันการ์ดคีน นี่ USB
โอ้ยโคตรลึกเลยอ่ะ ข้างล่างอ่ะ
ใส่ถังข้าวสารใส่ถุงข้าวสาร
practical เว้ย
เฮ้ยแต่นิดนึงนะเบาะรู้สึกเลื่อนเบาะหน้ารู้สึกเลื่อนได้ไม่ไกลมาก
ไกลเข้ามาหานี่หรือไกลออกมา
อ่ะไกลออกมาโทษทีเพราะว่าบิวสูง
ไกลออกมาไม่มาก
183 อ่ะ
ขายังงออยู่
ใช่ขายังงออยู่แล้วนี่เลื่อนสุดแล้วนะ ดูดิ เอออันนี้ใครสูงกว่าดิบิวแล้วแบบเป็นคนที่ชอบขับแบบให้ขามันไม่งออ่ะอาจจะต้องไปลอง test drive ดูว่ามีปัญหาไหม เพราะว่าตัวเทอร์โบอ่ะรถอยู่ตาม dealer ละไปลองดูได้ หรือจะมาดูที่มอเตอร์โชว์ก็ได้มีอะไรอีกไหม
โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูคันไฮบริดดีกว่าเขาเรียก
ไปเดี๋ยวไปดูคันไฮบริดไป
สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเล กังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน มาคุยกับเอสิครับ ติดตั้งโดยมืออาชีพ คุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยม จบงานไวอย่างกับทีม F1 และที่สำคัญเอสไม่หนี ไม่หาย ไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงาน หรือโรงงาน โทร 082-656-6945 add Line @acess และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง ACE System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา Honda อันนี้เรามาอยู่กันที่ตัวเครื่องไฮบริดนะ เรื่องโฉมเรื่องอะไรเนี่ยกำลังจะบอกว่าก็เดี๋ยวจะกลายเป็นการ rerun นะครับ ก็คิดว่าสวยเหมือนเดิมแต่ว่าคันนี้ตัวไฮบริดล้อสวยมาก
บอกตั้งแต่เห็นรูปแล้ว
สวยสวยสวยเลย
กูบอกตั้งแต่เห็นรูปแล้ว
แล้วไม่ต้องมานั่งแบบ diamond cut two-tone หรืออะไรแบบนั้นด้วยนะแบบเนี่ยล้อ
เอ อ ไอ้ล้อ two-tone นะเบื่อมากไอ้นี่ก็ กึ่งกึ่ง two-tone นิดนึงแต่สวยแต่สวย
สวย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 มาคุยเรื่องเครื่องกัน
19เป็นล้อตัวเดียวที่ได้19นะไฮบริดท็อป
ทีเนี้ยไอตัว eHEV เนี่ย เริ่มยากแล้ว
เริ่มยากแล้ว
อันนี้เรามาคุยระบบการทำงานไอ้นี่ละ
ถาม engineer เหนื่อย
ก็คือมันจะมีมอเตอร์2ตัว
มอเตอร์สองตัว
แล้วก็จะมีเพลาขับตัวเครื่องยนต์อันนี้ต้องใช้โบโชช่วย
มีเพลาขับ มา
อธิบายหลักการคร่าวๆไปก่อนมอเตอร์2 ตัวเพลาขับทำไงบ้าง
ก็คือ โอเค เครื่องคันนี้จะมีเครื่องหนึ่งเครื่อง มีมอเตอร์อีก 2 ตัวที่อยู่ในเกียร์ มอเตอร์ตัวหนึ่งมีหน้าที่แปลงแรงหมุนของเครื่องไปเป็นไฟฟ้าที่เก็บไปในตัวระบบไฮบริดแบตเตอรี่ แล้วก็มอเตอร์อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในเกียร์เหมือนกัน ตัวนี้จะมีหน้าที่หมุนเกียร์ ซึ่งเกียร์ก็จะไปหมุนล้อต่อ เพราะฉะนั้นแรงที่ส่งผ่านแรงที่มาจากเครื่องหรือจากไอตัวระบบไฮบริดต่างๆเนี่ยก็จะล้วนแล้วถูกส่งผ่านเกียร์
ก็ทีนี้เนี่ยก็คือแรงบิดเนี่ย335แต่เราเคยลองกันใน Civic แล้วคือมันจะหมดเร็วมาก
หมดเร็วมาก
มันเป็นแรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้า
มัน ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
มันช็อตขึ้นมาเหมือนหัวใจเต้นขึ้นมาทีเดียวแล้วมันแฟลตค่อนข้างแฟลตก็จะช่วยแบบ3วิแรกแล้วกัน3
ใช่
4 3วิแรกไม่ใช่0 ถึง 100 3วิแรกนะ3วิแรกที่คุณกดคันเร่งอ่ะ
ใช่
แล้วก็แรงบิดมันก็จะจบแล้วแต่ทีเนี้ยก็คือประมาณว่าอ่ะคันนี้ก็คือ20โลลิตรต้นๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าผมอะส่วนตัวคิดเป็นคนคิดว่า
เคลมเนาะ
Civic เมื่อก่อนอะถ้าตัวดีเซลมันเครื่องแม่งกระเทือนแบบดังลั่นบ้าน
CRV หมายถึง CRV ฮะ
CRV G5 Gen 5ตัวก่อนเครื่องดีเซล
โอเคเมื่อกี้มึงบอก Civic
เครื่องดีเซลอะเครื่องแม่งสะเทือนดังบ้านแล้วแม่งก็เปลืองน้ำมันคือแบบใครบอก CRV ประหยัดน้ำมันวะแต่ช่างมันเถอะ
รถนิสัยดีประหยัดน้ำมันแปะเคย Honda เคยแปะติ๊กเกอร์ไว้
nah bro fuck it ไม่นะแต่ว่าคือตอนนี้คือกำลังรู้สึกว่าใจตัวเองอะ favor ตัว eHEV ของ Honda มากกว่า เพราะว่าอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองแม่งดีกว่าเครื่องเยอะ
ดี ดี
แล้วทีเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าพึ่งมอเตอร์อย่างเดียวไงมันมีเพลาซึ่งอันนี้บิวอธิบายเรื่องเพลาไปแล้วใช่ไหม
ใช่ โอเค อธิบายเรื่องเพลาไปแล้วแต่มันมี
อือฮึ
lock up clutch basically เป็น lock up clutch อยู่ 2 ตัวที่อยู่ในเกียร์อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คือมันจะมีตัวสำหรับความเร็วต่ำกับความเร็วสูง ในความเร็วสูงเนี่ย lock up clutch ก็คือ basically ไอ้เครื่องเนี่ย ก็จะจับกับเกียร์โดยตรง แล้วก็จะจับกับล้อโดยตรงเลยก็คือเครื่องหมุนเกียร์หมุนล้อแบบรถเครื่องยนต์สันดาป 100%
แสดงว่ามี2เกียร์
ใช่
เกียร์สูงกับเกียร์ต่ำ
เกียร์สูงกับเกียร์ต่ำ
ที่เครื่อง
ใช่ ที่เกียร์สูง lock up clutch สูงเนี่ย50 ถึง top speed
อือฮึ
ความเร็วนะ ประมาณ 50 ถึง top speed แล้วก็ที่ความเร็วต่ำเนี่ย 30 ถึง 120 103ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ที่ความเร็วต่ำกว่านั้นก็คือเป็นระบบEHEV คือตัวไฟฟ้ามอเตอร์
อัตราทดเกียร์ต่ำ 1.4 อัตราทดเกียร์สูง 0.7 แล้วก็
คันนี้ขึ้น dyno ไม่ได้นะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย
<laughs> แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย
มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะวิ่งไอ้พวก
ก็จะปั่นเกียร์แล้วก็มี
ก็หมุนผ่านเกียร์ทุกอย่างผ่านเกียร์ทุกอย่างผ่านเกียร์แล้วก็แชร์แรงหน้าหลัง
ทุกอย่างผ่านเกียร์ อืม
แล้วทีเนี้ยคือคำถามต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าคนมาดูโบรชัวร์แล้วงงว่าทำไมมันมี3เฟืองท้ายอ่ะเรามีอะไรอธิบายไหมครับ
เฟืองท้ายเนี่ยก็คือเกียร์คิดไปอย่างนี้เลยก็ได้ไม่ต้องหรอกไอ eCVT เนี่ยจริงๆไม่มีเกียร์
อื ม อืม
แล้วก็คือคุณไปดูเฟืองท้ายเฟืองท้ายคือเกียร์แท้เพราะว่ามันมีแค่2เกียร์เวลาเครื่องจับที่ความเร็วต่ำกับเวลาเครื่องจับที่ความเร็วสูง
อืม อืม ฮอนด้าฟ้านะครับสำหรับตัวไฮบริดแล้วก็ข้างในเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้ RS ด้วยนะแต่ง RS
ตัดเป็น5 ที่นั่งถ้าเรายังเหลือเวลาเราจะลองนั่ง
ไปดูข้างในกันไหมเพราะว่าข้างในต่างกันนิดนึงเอ้ยอันนี้สีใหม่ด้วย
ไปดูข้างในกัน สีใหม่สวยสวยไม่สวยอะ
ลุคดูลุคก็โอเคนะสีนี้ดูผู้ใหญ่มากเลย
สวยเว้ยเหี้ยสวยเว้ยสวยเว้ยลายดูเทียบกับลายไม้รู้สึกยังไงครับ
ลายไม้ ลายไม้แต่อยากได้ไฮบริดซึ่งลายไม้ไม่มา
ลายไม้อยู่ในไฮบริดใช่ไหม
ไอ้ลายไม้มากับแค่ตัวนั้น
ตัวท็อปของตัวเทอร์โบ
ตัวเทอร์โบแล้วซึ่ง
แล้วต้องท็อปด้วยฮะ แต่ว่า เฮ้ยแต่กูก็รู้สึกไม่แย่กับอันนี้นะ
รู้สึกไม่แย่รู้สึกว่าแบบไม้แบบดูดีกว่า
แต่ว่าอันนั้นรู้สึกมี layer มีกิมมิกกว่า
อันนี้มันไม่ใช่แบบลายเหล็กแบบเยอรมันที่แบบทำออกมาแล้วรู้สึกดีอ่ะอันนี้รู้สึกเหมือนกับแบบ
เหล็กพลาสติกฮะ
นิดนึง
ไอ้พลาสติกเลย
พลาสติกฮะ
ไม่น่าใช่เหล็กปะ
มีแม่เหล็กปะล่ะ
กูไม่มีว่ะพลาสติกว่ะ
เออว่ะ เออพลาสติกพลาสติก
ต้องไม้เนาะ
เนี่ยเห็นนะต้องไม้เห็นนะก็เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย
เอาจริงป่ะก็ข้างในคล้ายๆกันแหละเอาจริงแล้วคล้ายๆกันคล้าย
คล้ายๆกันต่างกันแค่นี้ ต่างกันแค่นี้หลักๆเลยซันรูฟก็มีมาให้ถึงข้างหลังเลย
ๆ ที่เก็บแว่นอะไรพร้อมก็ดู
เบาะเดี๋ยวไปลองนั่งเบาะหลังไหมอะไรไม่ได้ลองเบาะหลังเลย
ไปนั่งเบาะหลัง เผื่อเป็นตัว5ที่นั่งจะมีอะไรเปลี่ยน ไปเยี่ยม
Damn boy เบาะ
เฮ้ยพอที่นั่งหลังมันนั่งสบายกว่าตัว7ที่นั่งป่าวะ
โอ้ยนั่งโคตรสบายเลยอ่ะ
นั่งดีว่ะ
อันนี้เบาะ
เป็นไฟ dim ป่าวะหรือมันเปิดไว้ หรือต้องกดอะไรนี่แบบเอาดีมึงมันเนี่ยที่แบบดุมๆที่มึงทำ
นี่เปล่าไอ้ปุ่มเปิดปิดอยู่ไหนวะ
เขาอาจจะไอ้นี่เครื่องไว้ accessory ไว้ไม่เป็นไร USB พร้อมนะครับ
อ้าว shit sorry
USB พร้อมนะครับ Air พร้อมนะครับผม
USB เป็น C ด้วย
USB พร้อม Air พร้อมนะครับ
แอร์มีมาให้ก็ คอมเมนต์อะไรไหมไม่มีนะแบบสบาย
ได้ ไม่มีโล่งโปร่งกระจกใหญ่
ดี
ติดฟิล์มให้เหมาะก็พอแล้วว่าอยากได้เบอร์ไหน
<laughs> ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้ชีต
ดูดิเนี่ยพักแขนสองแขนแล้วแก้วอีกอ่ะ
ใช่แล้วไม่แขนไม่ชนแก้วด้วยนะถ้ามันใหญ่อย่างเงี้ย
นี่แบบไม่ต้องแบบเธอ
นั่ง3คนได้เนี่ย easy easy
ได้ นั่งหลังคนได้ นั่งหลังคนได้นะฮะ
easy เหลืออย่างเดียวเหลือช่วงล่างอย่างเดียว
ช่วงล่างอะในตัวของอเมริกาเนี่ยใน press kit ของอเมริกาเนี่ย
ไอเหลืออย่างเดียวขอโทษนะเหลืออย่างที่พูดคือเหลือรองช่วงล่าง
ลองช่วงล่างโอเคแต่เดี๋ยวขอ
ว่า
spec sheet master ก่อนก็คือ
ก็ let's go for
ช่วงล่างหลังเนี่ยได้รับการปรับจูนใหม่ Honda ใน press kit ของอเมริกาไม่รู้ว่า Honda ไทยปรับสเปคแตกต่างอเมริกาเปล่านะเพราะไม่ได้ถามเหมือนกันคือในของอเมริกาเขาปรับสปริงแข็งขึ้นประมาณ 15% แล้วก็ปรับ bushing ให้แข็งขึ้นอีกอันนี้ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
หน้า strut หลังแม็กเอ้ยไม่ใช่หน้าไอ้หน้า strut หลัง multi-link เหมือน
หลังเป็น multi-link ใช่แต่
แต่นี่แพลตฟอร์มใหม่เนาะ
แพลตฟอร์มเดิม
แพลตฟอร์มเดิมเลยใช่ปะ
แพลตฟอร์มเดิมแต่ก็มีการ
แพลตฟอร์มเดิม gen ที่แล้วแต่จูนใหม่
ขยายฐานล้อแล้วก็ช่วงล่างหลังก็มีการปรับจูนใหม่
โอเค
basically นะเขาอยากให้มันขับสปอร์ตขึ้นเพราะว่าใน gen ที่แล้วที่เรารีวิวไปย้วยแบบ
ย้วยอ่ะ
แบบรถเหวี่ยงเป็นเรือเลยอ่ะ
มาด้า CX-5 ขับดีสุดเดือนที่แล้วเอาจริงพูดตรง
อ่ะแต่เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองไปดูข้างหลังกันไหมเพราะว่าอันนี้เป็นตัว5ที่นั่ง
ใช่ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง
โหยสีนี้สวย สีนี้สวย
สวยสวย
สีนี้สวย
อู้นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เนี่ยบางคือเข้าใจแล้วว่าแบบทำไมบางคน
Sorry bro.
ทำไมบางคนไม่ต้องซื้อตัว
มี walk away auto close นะ
อ่าโอเค
ก็คือเหมือนแบบว่าไม่ต้องกดก็คือเดินทิ้งเดินหนีมันจะปิดให้อะไรกันต่อ แต่Carnest มีปัญหากับพวกระบบพวกนี้ตลอดนะครับจะเตะเปิด
เออ
ไม่เคยใช้เป็นนะครับแล้วไงต่อ
ก็คือบางคนแบบนั่งสี่คนไม่ต้องซื้อเจ็ดที่นั่ง บางคนบอกเอ้ยก็พับเบาะไว้สิพับเบาะไว้แล้วนูออกมา
มันก็ชนกันเออมันชนกันมันมั่วเว้ยแถวสามมันทำให้
ใช่ มันไม่ได้แบบเรียบแบบ
เราอาจจะไม่ใช่ลูกค้าแถวสามไง
อืม
แต่อันนี้ใช้ง่ายกว่าแถวสามแน่นอนแถวสามวุ่นวายถ้าไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะอย่าซื้อ
ใช่ ใช่
เกะกะ
ใช่
เกะกะเออ
คือก็นั่นแหละก็แค่เตือนไว้ว่าแบบถ้าคุณไม่ได้ใช้จริงๆคุณไม่ต้องซื้อเผื่อก็ได้
อืม
มันสำหรับเด็กอ่ะ มันผู้ใหญ่นั่งก็ไม่ได้อะ
เออและขอเสริมเรื่อง multi-link นิดนึง
เออ
เวลากูขับซีวิกอะล้อหลังแม่งดิ้นซ้ายขวา
เขาอาจจะปรับไอ้นี่ไงเขาเลยปรับไอ้บุชให้มันแข็งขึ้นมาสด้าก็ทำแบบนี้
ใช่ซีวิกนี้ด้วยนะ FE นะเออไม่รู้
Civic นี้
CRV ถ้าเกิดเราเจออะไรดีดอะไรนิดหน่อยล้อคืออันนี้มันมี vertical lateral ใช่ป่ะเออมันมี
ใช่
lateral movement ที่ล้อหลัง
มันมีขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวา
ใช่ล้อหลังแอบดิ้นซ้ายขวาซึ่งกูไม่ชอบใน Civic FE อ่ะกูไม่ชอบ
อืมอาการนี้จะเป็นเฉพาะ multi-link เพราะ multi-link มันจะมีลิงก์ของ
ใช่
การ
ต้องใส่ trailing arm ว่าถ้ามันจะช่วย
Trailing arm มันช่วยในการเบรก dive กับเบรก squat คือหน้าจุ่มกับท้ายยก
โอเค discuss นิดนึงว่าตอนนี้ question สุดท้ายคืออะไรคือหน้าตารถตอนนี้นะ
นี่เปล่า fuck manual bro
เอออ่ะคือ discussion สุดท้ายก่อนเราไปนะครับ คือตอนเนี้ยช่องโหว่ที่ยังไม่มันเป็น question mark อยู่ที่ต้องรอคุณกด subscribe และติดตามกันนะครับคือเดี๋ยวผมจะได้ไปขับรถคันนี้นะครับ
นี่ อ่า
ก็คือไอเรื่อง eHEV กับไอเรื่องเทอร์โบอ่ะไม่ค่อยคิดมาก เพราะว่าเคยสัมผัสมาใน Honda รุ่นอื่นๆเออมันรู้จัก
Proven เชื่อใจได้
เชื่อใจได้เออแต่ทีเนี้ยเหลือช่วงล่างอย่างเดียว โยกไหมย้วยไหม ขับขี่เป็นยังไง เจอหลุม behave ยังไง หลุมเล็กหลุมใหญ่ ถ้าช่วงล่างผ่าน ผมว่าโอกาสซื้อของพวกคุณที่มองอยู่อะ
ใช่
top top แน่นอน
top tier
นอกจากว่ามาด้าจะงัดอะไรแบบ
Top tier
Suzuki X60 อะไรอย่างเงี้ยโตโยต้าก็ถ้าจะ
โตโยต้าไม่มี
มี PPV ให้
โตโยต้าไม่มี
โตโยต้าเป็น
CSUV แท้
ก็ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับผมมี Final Thought ไหมอันนี้ Final Thought กูผม
Final Thought ใช่ไหมอ่ะว่าไง
ไม่ของมึง
ของกูเหรอ
กูพูดไปแล้วว่ากูอยากดูอะไรต่อ
ก็ตามมึงแหละ แต่ก็แค่แค่ส่วนตัวก็มองว่ารู้สึกว่าแบบทุกบ้านอ่ะ
เออ
จะเคยใช้คันนี้มาก่อนอะมันเป็นรถแบบคู่กับครัวเรือนคนไทยอะ
ไม่
ถ้าไม่ใช่พ่อแม่มึงก็ญาติมึงยังไงก็ต้องเคยใช้อะแล้วแบบมันมีเหมือนกับแบบ
ครัวเรือนเนี่ยมหาชน
เออมันมีเหมือนกับแบบ connection กับรถคันนี้อยู่แล้วพอเห็นรุ่นใหม่ออกมาแล้วแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละรุ่นเงี้ยมันรู้สึกดีอะ แล้วแบบรุ่นนี้มันดูแบบดูเป็นแบบดูผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลย
แล้วราคาขายทำตลาดจริงจังด้วย ไม่เหมือน WRV ที่แบบกูยอมรับว่ามันแพงไปแต่ว่าวิดีโอนั้นยังไม่อยากเชื่อมากเพราะว่าอยากลองขับจริงๆอยากใช้จริง ๆ ก่อนอะไรเงี้ยนึกออกว่าเอออันนี้ราคายังเอาอยู่อะยังแบบเฮ้ยราคากูอยากขายอะ
จำได้ว่าตัว gen ที่แล้วอ่ะดีเซลท็อปอ่ะ 1.8 ล้านนะ
อันเนี้ย ใช่อันนี้ถูกลงแอบถูกลงด้วยนะแต่จำไม่ได้กี่หมื่น
ใช่
แต่อันนี้แอบถูกลงด้วยนะแบบ
ถ้าจำไม่ผิดดีเซลท็อปเคย1.8 ล้านอยู่
เออแต่ส่วนตัวแล้วเทใจให้ไฮบริดแล้วของอันนี้นะ
คือไฮบริดได้ล้อนะไอ้นั้นได้ลายไม้อ่ะ
อ๋อไอ้อันนั้นไม่เป็นไรอันนี้พูดถึงfeeling ในการขับอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เก็บเสียงอีกรอดูเก็บเสียงด้วยรอดูเก็บเสียงด้วยอันนี้ไม่มั่นใจไม่กล้าเออต้องระวังเรื่องฮอนด้าเก็บเสียงจริงๆนะครับผมก็ยังไงก็รบกวนทุกคน
เออรอดู ต้องระวัง Subscribe ไว้นะฮะ
ติดตาม ช่วย subscribe จะแสน
นะ
sub แล้วนะครับผมอีกนิดเดียวผมจะได้โล่แล้วผมก็จะขอบคุณทุกคนมากอาจจะไม่เห็นผมเต้น TikTok ฉลองแต่ว่าแบบยังไงก็เป็นกำลังใจที่ดีครับงั้นวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม